อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
แต้วโชว์ท่ายากเต้นท่าสุดท้ายเบลล่าถึงกับต้องมาคอมเมนต์ แต้วณฐพรดาราสาวชื่อดังพักหลังมานี้เธอโชว์ skill เต้นแบบรัวๆบน TikTok และ ไอ จี มีกระแสทั้งด้านดีชื่นชมและกระแสไม่ปลื้มการเต้นของเธอแต่สาวแต้วก็ยืนยันที่จะเต้นอย่างต่อเนื่อง และแต้วยังคงปล่อยคลิปเต้นไม่หยุดล่าสุดได้ปล่อยคลิปเต้นคู่พร้อมโชว์ท่ายากท่าสุดท้ายของคลิป บอกเลยว่าเบลล่าถึงกับต้องมาคอมเมนต์ว่าท่าสุดท้ายอ่ะรวมถึงมากกี้ที่เข้ามาแซวว่าอะไรขนาดนี้อีกนิดก็ตีลังกาสามตลบได้แล้วนะ แหมเรียกได้ว่าท่าเต้น advance มากขึ้นทุกวันเลยล่ะค่ะ บรรดาแฟนคลับต่างเข้าไปคอมเมนต์กันยกใหญ่